สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บุญรวีตีข่าวก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับในช่วงเวลานี้ก็เอาข่าวคราวมาเจาะมาชัยมาขุดมาคุยหรือมาตีแผ่ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันในช่วงเวลานี้เรียกว่ารายการบุญรวีตีข่าว อ่ะ ล้อมวงเข้ามาครับก่อนจะเริ่มรายการก็อยากจะบอกอย่างนี้หลายท่านเนี่ยสั่งจองเสื้อมาเมื่อวานนี้ก็เริ่มส่งไปให้แล้วครับ จำนวนหลายรายด้วยกันมากมายด้วยกันสีขาวนี่ก็สวยนะครับ สีขาวนี่สวยมากครับคนไทยสู้เว้ยนี่คือเป็นพลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย คือเราต้องสู้ เราต้องสู้ครับสู้กับใครสู้กับตัวเอง ไม่ได้ไปสู้กับรัฐบาลอะไรครับปล่อยให้ฝ่ายค้านเขาเฉ่งปีในสภาวันนี้ นะก็คึกคันเรียกว่าคึกคักคลึกโครมดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่ะขอบอกหน่อยเรื่องเสื้อเพราะหลายท่านอยากจะได้หน้าจอของรายการบุญรวีตีข่าวมีหมายเลขโทรศัพท์ขนาดใหญ่ครับ บอกเลยท่านเข้าไปครับเข้าไปแล้วก็ลายมันจะเด้งดึงมันจะเป็นลายของข่าวทะลุไมค์ นะเป็นลายของข่าวทะลุไมค์ท่านสั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อได้สีขาวมีทุกไซส์สวยมาก สวยมาก ที่สวยอีกอันนึงคือสีดำครับผมไปเลือกผ้าด้วยตัวเอง เป็นคอตตอนอย่างดีครับเป็นคอตตอนอย่างดี คือ เวลาออกทางโทรทัศน์เนี่ยหรือออกทาง YouTube เนี่ย มันจะดูแล้วกลับหัวแต่จริงๆไม่กลับหัวครับ ด้านนี้เนี่ยมันจะเป็นโลโก้ของ YouTube แล้วก็มีลายเซ็นของบุญรวีแล้วก็มีคำว่าข่าวทะลุไมค์ ด้านล่างก็คนไทยสู้เว้ย อ่ะสนใจจะเอาไว้เป็นตัวอย่างจะเอาไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่หาง่ายๆไม่ใช่หาง่ายๆนะครับเสื้อตัวนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยเป็นรุ่นแรกเลยครับ รุ่นแรกแล้วก็ขลังด้วยว่างั้นเถอะราคาไม่แพงใครพอมีกำลังซื้อก็มาอุดหนุนกันจะซื้อไปแจกหรือจะซื้อไปใส่เองให้ญาติพี่น้องทั้งหลายแล้วแต่ นะท่านที่ไม่มีกำลังซื้อไม่เป็นไรครับล้อมวงเข้ามาฟังรายการผมเข้ามาชมรายการบุญรวีตีข่าวเพื่อไม่ให้พลาดรายการบุญรวีตีข่าวรีบกดซะก่อนกดติดตามซะก่อนครับเดี๋ยววันหลังบุญรวีตีข่าวมาในช่วงบ่ายๆเนี่ย ท่านจะไม่ได้ฟังเพราะบางทีมันหาไม่เจอมันเป็นรายการใหม่ครับเป็นรายการใหม่เพิ่งเริ่มได้ประมาณสัก10 วัน อ่ะว่ากันล้อมวงเข้ามา วันนี้จะคุยกันต่อ จะคุยกันต่อ เพราะว่าได้คุยกันถึงเรื่องที่ดร.ทักษิณ ออกมาเสนอแนะออกมาพูดจาถึงรัฐบาลชุดนี้ว่าเฮ้ยจริงใจหรือเปล่าทำจริงหรือเปล่าเมื่อทำจริงจะต้องไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์นี่ไข้ขึ้นเลยครับ สาเหตุมาจากดร.ทักษิณ โรคจิตกำเริบครับ โรคจิตกำเริบ คือผมมองว่าเป็นอย่างนี้ อีจะไปตรวจไม่ตรวจไม่รู้แล้วน่าจะไปตรวจสักที เพราะการแสดงบทบาทของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันเข้าขั้นโรคจิตครับ โรคจิตยังไง คนขายยางพาราไม่ได้ นักข่าวไปถามว่าโอ้ยางพาราไม่มีราคาราคาตกต่ำโอ้ยนู่นลงไปขายดาวอังคาร เวลาสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์บอกเดี๋ยวก็ทุ่มด้วยโพเดียมเลย คือมันเป็นการแสดงอาการของคนเป็นโรคจิต จริงๆนะครับ โรคจิตกำเริบหรือเปล่าที่พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดเรื่องนี้ ผมก็ไปค้นคว้าไม่ใช่ไม่ค้นคว้าเข้าไปดูสาเหตุว่าโรคจิตมันแสดงอาการยังไงไม่ใช่ไปใส่ความไปว่าท่านเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตหรือเป็นโบ้งเป็นบ้าอะไรไปนั่น นะแต่โรคแพนิคเนี่ยมันเป็นกันได้ แต่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยไม่ควรจะมีอาการของโรคนี้ เพราะว่าเวลาจะสมัครสสเนี่ย เขาต้องมีใบรับรองแพทย์ครับ ว่าคุณเป็นโรคจิตโรคประสาทหรือเปล่า แต่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ผ่านการสมัครสส ไม่ได้มีการตรวจสุขภาพเลย โผล่ขึ้นมาก็ไปยึดอำนาจเสร็จแล้วก็มาเป็นนายกมา5 ปี 7 ปีเนี่ย ไม่ใช่ครับ คนเป็นสสเนี่ยจะต้องไปกรอกข้อความเวลาไปยื่นใบสมัคร เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือว่าเป็นนายกอบจ.หรือเป็นสอบจ.หรือเป็นสอบต.หรือเป็น สมาชิกสภาเทศบาลซึ่งเวลานี้กำลัง จัดการเลือกตั้งกันอยู่ ทีนี้ไอ้โรคอย่าไปเรียกไอ้โรคบ้าบอคอแตกอย่าไปเรียกไอ้โรคประสาทหรือว่าโรคบ้า ไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่เป็นแพนิคเนี่ยอาการมันใจมันสั่น แล้วอาจประสาทอาจจะเพี้ยนไปได้ หมอเขาบอกว่าโรคแพนิค คือภาวะตื่นตระหนกต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยไม่มีเหตุผล คนป่วยไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยครับ คือใจมันสั่นหัวใจมันเต้นแรงเต้นเร็วในบางครั้งนะไม่ใช่เป็นทุกครั้งนอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่าย โรคหัวใจคือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ต่อมไทรอยด์ทำงานมากผิดปกติ นี่ผมค้นคว้าจากคุณหมอมา แล้วก็ถามคุณหมอมาหลายคน และไอ้คนที่เป็นโรคจิตโรคแพนิคอย่างนี้ครับ มันบางครั้งก็อาการซึมเศร้า พลเอกประยุทธ์บางครั้งก็ซึมเศร้า บางครั้งก็คึกคัก มันเกิดจากประสาทอัตโนมัติครับทำงานผิดปกติ ถ้าถามหมอโรคจิต หมอโรคจิตก็จะตอบว่า มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง ถามว่าวิธีการรักษาก็คือต้องปรับสมดุลในการทำงาน ต้องปรับสารเคมีในสมองเพราะสมองคุณมีปัญหาแล้วล่ะประยุทธ์ สมองคุณมีปัญหา โรคนี้หมอว่าไง มันไม่ใช่เป็นโรคใหญ่โตอะไรหรอกครับ มันเป็นโรครักษาได้นั่งสมาธินั่งฝึกจิตฝึกวิญญาณสะกดจิตซะหน่อยแบบสสในสภาเขาพูดท่านนายกท่านสะกดจิตท่านด้วยก็แล้วกัน คือวิธีการรักษาเนี่ยมันต้องปรับสมดุลในการทำงาน เพราะสารเคมีในสมองมันมีปัญหา มันล้นบ้างสารเคมีมันล้นบ้างหรือมันขาดบ้าง น่ากลัวหมอบอกว่าเฮ้ยน่ากลัวนะโรคเนี้ย หมอบอกว่าน่ากลัวที่น่ากลัวเพราะว่าอาจจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัว อาจจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัวและยิ่งมาเป็นฝ่ายบริหารเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้ ผมก็นอนไม่หลับผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะนายกกูนี่เป็นแพนิคหรือเปล่าโรคจิตโรคประสาทหรือเปล่า เฮ้ยถ้าเป็นจริงๆเนี่ยมันน่ากลัว แต่ไอ้คนที่เขาสมัครสสเขาได้ไปตรวจโรคเขาเอาใบรับรองแพทย์นะครับ ว่าคุณจะต้องไม่เป็นโรคจิตโรคประสาท แต่นี่นายกไม่เคยได้ไปตรวจเพราะอีไม่ได้สมัครสส เป็นนายกก็ไปยึดอำนาจเขามานะเสร็จแล้วก็เป็นมา7 ปีพอ7 ปีเศรษฐกิจมันก็ร่วงพลอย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  หมอบอกว่าน่ากลัว อาจจะทำอะไรโดยไม่รู้สึกตัว ผมเองไปเปิดใน Google แพทย์หญิงนิดาลิ้มสุวรรณ ผมไม่ได้โมเมมาพูดนะครับ แพทย์หญิงนิดาลิ้มสุวรรณคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ยืนยันเรื่องนี้ ไว้ใน Google บอกว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่น่ากลัว อาจจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่รู้ตัวทำไปแล้ว และไอ้งานที่ทำมันเป็นงานเกี่ยวกับคนส่วนใหญ่ของประเทศอย่างนี้น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวครับ และยิ่งมาเจอกับเหตุการณ์เมื่อวัน วาเลนไทน์เนี่ย แทนที่จะมีความสุขเอาแมวดันมาพูดซะอีกมาเหมือนมาสั่งมาสอน เหมือนมาสั่งมาสอน มาพูดอย่างนี้ มันเสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ มันเสียเหลี่ยมลูกผู้ชายเพราะอีมาพูด มาจา เหมือนกับมาสั่งมาสอน แล้วก็มาข่มกัน ว่านายกคนปัจจุบันไม่มีความรู้ความสามารถจริงหรือเปล่าคุณจะเอาจริงหรือเปล่าจะทำจริงหรือเปล่า ท่านทั้งหลายถ้าฟังรายการข่าวทะลุไมค์คงจำได้ ผมพูดเรื่องนี้ไว้ครับ วันที่ดร.ทักษิณ อัดวิดีโอวันที่9แล้วมาออกวันที่14ถามว่าทำไมออกวันที่14เพราะอะไรครับ เพราะเป็นวัน ที่ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณ ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกเมื่อ20 ปีที่แล้ว ไทยรักไทยได้มาเป็นอันดับหนึ่งคือสสมาเป็นอันดับหนึ่ง เขาก็บอกว่าเดือนกุมภาเนี่ยเป็นวันเป็นเดือนแห่ง โชคชะตาราศีของคุณทักษิณและพรรคไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทย เป็นราชาโชคเขาคิดอย่างนี้ เขาก็เลยอัดวิดีโอขึ้นมา วิดีโอนี้อัดขึ้นมาก็มีเรื่องครับ มีเรื่องทำให้ประยุทธ์เต้นพระเจ้าข้าวเลยครับ คนไม่รู้ว่าเอ้ยเป็นอะไรโกรธไม่ใช่ไม่โกรธ นะไม่ใช่ไม่โกรธ ด็อกเตอร์ทักษิณบอก ไอ้คนเกิดมาจนเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ถ้าเราตายจนเนี่ยมันเป็นความผิดของเรา ที่เราไม่พยายามดิ้นรนครับ แต่ถ้าเรายังไม่ตายจน แต่ต้องตายจนเนี่ย หมายความว่าไง หมายความว่าเราพยายามแล้ว แต่เราต้องมาตายจน ด็อกเตอร์ทักษิณบอกอันนี้ต้องโทษรัฐบาลโอ้โหเท่านี้ละงานเข้าโทษรัฐบาลแล้วโทษรัฐบาลใครก็โทษรัฐบาลประยุทธ์สิเพราะตอนนี้อยู่ในช่วงรัฐบาลประยุทธ์ รัฐบาลมีหน้าที่ต้องสร้างโอกาสให้กับประชาชนดร.ทักษิณว่างี้นะในวิดีโอผมสรุปให้ฟัง ดร.ทักษิณบอกสมัยผมเป็นนายกเนี่ย ผมเข้ามาเป็นนายกผมต้องประกาศสงครามกับความยากจน ต้องทุ่มทรัพยากรช่วยคนยากจน ต้องหาแหล่งเงินกู้ให้คนจนเขาได้ไปลงทุนค้าขายได้นี่ไม่มี ดร.ทักษิณเห็นมาผมทำโอท็อป ทุกตำบลจะมีสินค้าของตัวเองแล้วก็มีการส่งไปขายต่างประเทศกันมากมายก่ายกองอันนี้ผมเชื่อผมไปเห็นมาแล้ว ผมไปดูมาแล้วในต่างประเทศไปที่ไหนผมจะเข้าไปดูไชน่าทาวน์ไปดูสินค้าไทยสินค้าที่มาจากบ้านเราแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้หายวับไปหมดแล้วมีแต่สินค้าเวียดนามเข้าไปอยู่เต็มไปหมด เต็มไปหมดน่าเสียดายสินค้าไทยที่ไม่มีแล้วในตลาดต่างประเทศ ดร.ทักษิณบอกว่าตอนผมเป็นนายกเนี่ย ผมต้องมีใจหมกมุ่นมีใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเรื่องสินค้าเกษตร มันต้องทำไซโลต้องสร้างไอ้ที่พ่นยาเขาเรียกโคลนน่ะไอ้โดรนขออภัยโคลนใช่ไหมโคลนไปบินแล้วใช้เครื่องไอ้ตัวบังคับนะพ่นยาฆ่าแมลงไม่จะไปฉีดเองนี่อันตรายตายโหง นะและนักการเมืองเนี่ยเขาเรียกว่า political support political support ก็คือนักการเมืองจะต้องเป็นผู้ให้คือผู้ support ต้องให้กับประชาชน เพราะสงครามความยากจนมันเกิดแล้ว มันเกิดแล้ว คนที่เป็นผู้นำเป็น leadership เนี่ย เป็น leadership เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีภาวะเป็นผู้นำ จะต้องมี know how จะต้องแสดงความรู้ความสามารถถามว่าวันนี้นายกเนี่ยเอาจริงไหม เอาจริงไหมและนายกจะต้องรู้เท่าทันทุนสังคม นะ ต้องรู้เท่าทันทุนสังคม ต้องรู้ว่า ทุนนิยมเป็นยังไง รู้เท่าทันทุนนิยมครับ ควรจะให้โอกาสคนจนเข้าถึงเทคโนโลยีระบบการศึกษาและตอนนี้แพลตฟอร์มต่างประเทศโอ้โหมันมากมายก่ายกองเป็นระดับโลก แต่บ้านเราเวลานี้คนยากคนจนไม่มีงานทำ อย่างที่ผมเคยกราบเรียนท่านทั้งหลาย สมัยปีพุทธศักราช 2520 เราเป็นประเทศเกษตรกรรม หลังจากนั้นมันเปลี่ยนแปลงเป็นอุตสาหกรรมมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะ จนทำให้คนรวยเมื่อปี 30 อย่างที่พลเอกประยุทธ์บอก ใครรวย 2530 ก็ทักษิณนี่แหละ ทักษิณมีเงินมีทองจากนั้นเพราะเข้ามาสู่อุตสาหกรรมใหม่ครับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะได้สัมปทานดาวเทียมไปจนมีเงินหลายหมื่นหรือเป็นแสนล้านก็ว่าได้ อันนั้นไม่ใช่ความผิดของเขา แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องมีความคิดความอ่าน ไม่ใช่ เด๋อดาทื่อท่า ยึดอำนาจมาแล้วก็วางยุทธศาสตร์ 20 ปีว่าเฮ้ยกูจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เศรษฐกิจก้าวหน้า GDP ต้องขยายตัวบวก 5% แล้วไปดูสิ มันบวกก็มันลบอ่ะ เป็นหนี้8ล้านล้าน9ล้านล้านณวันนี้9ล้านล้านจะ10ล้านล้านอยู่แล้ว คนไทยมีรายได้เฉลี่ย ที่เขาบอกอะยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเขาอะตอนนี้ใช้มา2 ปีแล้วเขาบอกต้องทำให้คนไทยมีรายได้เฉลี่ยเนี่ยรายได้เฉลี่ย 15,000 เหรียญ US นะถ้าเทียบกันก็คือปีละเท่าไหร่ ปีละ 495,000 บาท ปีละ 495,000 บาทได้ไหม พี่น้องคนไทยได้ไหมตามแผนยุทธศาสตร์ของประยุทธ์ ไม่ได้เดือนละ 41,200 41,250 บาท 40,000 กว่าบาทได้ไหม ทุกวันนี้คนไทยต้องระทมตรอม บางคนได้ละเดือนละ300บางคนได้ละเดือนละ600บางคนได้เดือนละ700รัฐบาลจัดให้ไม่มีงานทำ ฉะนั้นแผนยุทธศาสตร์ที่ใช้มาแล้ว2 ปีมันโกหกมันล้มเหลวทั้งนั้น ทั้งนั้น มาทำไอ้เรื่องเหลวไหลอะนะกระทรวงเกษตรจัดให้ขึ้นทะเบียน คนจะเกี่ยวข้าวต้องมีใบอนุญาตคนไถนาต้องมีใบอนุญาตคนหว่านปุ๋ยต้องมีใบอนุญาต แต่อาชีพสงวนเยอะแยะปล่อยให้ต่างชาติเข้ามา ต่างชาติประเทศใกล้เคียงเราหลั่งไหลเข้ามามาทำอาชีพแย่งงานกับคนไทยไม่เห็นมีใครบ่นเลยครับ ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความบกพร่องอย่างที่เขาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาตอนนี้ ตั้งแต่วันอังคารเนี่ยอังคารพุธพฤหัสศุกร์เขาจะลงมติวันเสาร์ นะล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน บกพร่องอย่างร้ายแรงไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถไร้คุณธรรมไร้ภาวะผู้นำไร้จิตสำนึกจาดเงาเลยครับ มีพฤติกรรมทุจริตปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองและพวกพ้องสร้างท่ามกลางภาวะที่พี่น้องประชาชนดำรงชีพอย่างฝืดเคืองยากลำบากการระบาดของโควิด -19 เวลานี้ <laughs> ยังหาวัคซีนไม่ได้ทั่วโลกเขาเริ่มฉีดเข้าไปแล้วประเทศข้างเคียงกับเราเขาก็เริ่มเขาฉีดเข้าไปแล้วของเรายังไม่รู้อนาคตอนางออะไรจะได้ฉีดวันไหนนี่มันกระทบต่อการท่องเที่ยวใครเขาจะกล้ามาเที่ยวเมื่อคนไทยยังไม่ฉีดวัคซีน เขากลัวครับ นี่คือความบกพร่องนี่คือโอกาสที่ จะนำพาประเทศไทยไปสู่ ความเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นเครื่องยนต์การท่องเที่ยวมันดับสนิท โรงแรมมันถึงประกาศขายโรงแรมยังไงล่ะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคท่องเที่ยวเนี่ย ผมคาดว่านับ10 ล้านคนเวลานี้ตกงานคนขับรถทัวร์คนขับรถตู้คนเป็นหมอนวดทำ ไอ้เกี่ยวกับสปานะพ่อค้าแม่ค้าค้าขายอิสระทั้งหลายขายไม่ได้หมดตอนนี้มีปัญหาหมดไม่มีงานทำรัฐบาลก็โจรโยนเงินให้เหมือนกับโยนอาหารให้เป็ดให้ไก่ไก่จิกได้จิกได้ก็ได้กินใครจิกไม่ได้ก็อดกิน จะแจกไม่ได้เท่าไหร่ เงินมันไม่มีแล้ว ในคลังเงินมันไม่มีแล้วเห็นเขาบอกว่าเหลือ 2-3 แสนล้าน แล้วคุณจะแจกไปอีกอะ มกรากุมภามีนาแล้วหลังจากมีนาแล้วกินอะไรล่ะ นี่คือความบกพร่องครับ ที่สสเขาจะเอามาพูดกัน เขามาพูดกันแล้วเขาบอกงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะตามดูเขาบอกจะมีรัฐมนตรีติดคุกมีใบเสร็จด้วย ฉะนั้นการที่ดร.ทักษิณออกมาพูดเขาไม่ได้อิจฉาริษยาคุณ แต่เขาบอกเขาเตือนด้วยความหวังดีว่าที่คุณทำมาเนี่ยมันพลาด มันพลาด สำคัญก็คือกฎบัตรกฎหมาย ต่างชาติเขาออกไปเขาหนีออกไปเพราะความยุติธรรมบ้านเรามันไม่มีเขาอยู่เขาก็เสียเปรียบ เขามองว่าประเทศไทยเป็นประเทศมาเฟีย ญี่ปุ่นเป็นมิตรประเทศของเราเขาเข้ามาตั้งโรงงานเป็นชาติแรกๆเป็นประเทศแรกๆเวลานี้เขาย้ายออกไป ยุโรปย้ายออกไปสหรัฐอเมริกาย้ายออกไปออสเตรเลียเลิกคบค้าสมาคมกับเรา เหมือนกับไม่ได้มีการติดต่อ ญี่ปุ่นย้ายออกไป แถมยังตบหน้ายังไงเขาให้เงินโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ย จ่ายเงินให้ด้วยเฮ้ยมึงรีบออกไปแล้วไปอยู่เวียดนามไปเอาสตังค์ไป นี่อย่างนี้มิตรประเทศเรา เพราะอะไรเพราะเขามองว่าเราไม่มีความยุติธรรมไม่มีความเสมอภาค เขามองว่าพึ่งพาอาศัยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกฎบัตรกฎหมายอยู่ไปแล้วมันมีแต่เสียเปรียบ ท่านทั้งหลายที่ฟังผมเท่าต้องเข้าใจครับ ว่า ทุกคนทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเจ้าของเป็นต่างชาติทั้งนั้น ส่วนใหญ่เจ้าของสั่งต่างชาติเพราะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ โรงงานขนาดใหญ่500โรงงานเนี่ย50โรงงานแรกส่งออกเป็นพันล้านหมื่นล้านไปหมดแล้ว หลังจากนั้นทยอยกันไปทยอยกันไปไปอยู่เวียดนามบ้างไปอยู่กัมพูชาบ้างไปอยู่ที่อื่นบ้าง นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันสวนทางกันที่รัฐบาลควักมือเรียกให้คนมาตั้งโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรม EEC หรือระเบียงเศรษฐกิจ มันสวนทางกัน ผมเองเนี่ยผมดีใจที่รัฐบาลเอ้ยอยากให้โรงงานมาตั้งแต่เขาไม่มา ขนาดแจกที่ดินให้99ปีมึงอยู่ไปเลย99ปี นะภาษีมึงไม่ต้องเสียอีก15ปีมันยังไม่มา ราคาคุยทั้งนั้นที่บอกว่าจะมีโรงงานนู่นโรงงานนี้มานั่นคือราคาคุยที่ตั้งเป้าไว้ว่าโตโยต้าเซี่ยงไฮ้มอเตอร์และก็บริษัทต่างๆฟูจิฟิล์มลงทุนในเมดิคอนฮับลาซาด้าจะมาตั้งศูนย์กระจายสินค้าผลิตอะไหล่บริษัทซาบจะมา500 บริษัท39 โครงการจะมีคนมาลงทุนถึง 16,133 ล้านบาท เวลานี้ไม่มีสักบาท ผมไม่เห็นโรงงานที่เปิดเครื่องทำ ยังไม่เห็นอาจจะมีเล็กๆน้อยๆทำเกี๊ยะทำรองเท้าทำนู่นทำนี่ทำของก๊อปไปขายนี่ไอ้พวกจากประเทศจีนทั้งนั้น แต่คนเราเนี่ย คนไทยนี่ตกงานกันเยอะแยะเด็กจบใหม่ปีที่แล้ว 500,000 กว่าคนปีนี้ 500,000 กว่าคน รวมแล้วเป็นล้านคนได้ทำงานประมาณสัก 10% มั้ง แต่พี่น้องทั้งหลายที่ตกงานบางคนได้ทำงานก็ลดเวลาทำงานลดเงินเดือนทำวันเว้นวันทำไม่ครบชั่วโมงหยุดบ่อยอะไรบ่อยเพราะถ้าทำเต็มๆมันก็ต้องจ่ายเงินเดือนเต็มๆเพราะโรงงานเนี่ย บริษัทเขาไม่มีเงินจะจ่าย มันขายของสู้เขาไม่ได้ ตั้งอยู่ในประเทศไทยส่งของไปขายยุโรปเราก็เสียภาษีศุลกากรแต่ถ้าโรงงานเราไปอยู่เวียดนามเราไม่เสียภาษี และตรงไหนมันดีกว่าล่ะ นี่เราคิดง่ายๆคิดตื้นๆอย่างเนี้ย คิดตื้นๆอย่างเนี้ยพลเอกประยุทธ์ผมคิดว่าท่านก็คิดได้แล้วท่านจะมาดึงดันมาเพื่ออะไรกันล่ะครับ ท่านรู้อยู่แล้วว่า รัฐธรรมนูญมันเป็นตัวสำคัญที่ดึงเศรษฐกิจให้ลงเหว เหมือนกับดร.ทักษิณพูด ไม่ใช่ดร.ทักษิณจะพูดคนเดียวผมพูดมาก่อนดร.ทักษิณนั่งพูดตรงนี้มา4 เดือน ผมบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวสำคัญถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะต้องทำรัฐธรรมนูญให้มันเป็นสากลให้มันจบภายใน3 เดือน6 เดือน นี่แม่งดึงไปอีกแล้วดึงไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนวินิจฉัยก่อนว่าจะตั้งสสรได้หรือไม่ว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้หรือไม่ถ้าตั้งอย่างนี้เหมือนกับจะล้มรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างใหม่มันคิดไกลไปนู่น เป็นการวางแผนของคนบางคนเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือสสพวกนี้ที่มีอำนาจเหนือสวพวกนี้ที่มารวมกลุ่มกัน70 คนเนี่ย แล้วเข้ารัฐสภา สมาชิกรัฐสภาก็ยกมือกระพรึบพรึบพรับแล้วก็หัวเราะต่อกระซิกกันกอดข้างกอดคอว่าเฮ้ยกูชนะแล้วคือมึงไม่แก้รัฐธรรมนูญแล้วมึงจะทนอยู่เป็นควายอย่างนี้หรือครับบ้านเมืองจะอยู่อย่างนี้หรือครับ นี่คือเรื่องจริงว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญเราไม่เป็นประชาธิปไตย เมื่อไม่เป็นประชาธิปไตยใครเขาจะคบกับเรา ใครเขาจะคบกับเรา อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ มันเป็นเรื่องจริงที่สัมผัสได้เพราะเศรษฐกิจมันเป็นตัวบอก มันเป็นตัวบอกว่าเศรษฐกิจที่มันตกต่ำคนไม่มีงานทำอนนู่นนี่นั่นเพราะอย่างนี้ครับ เพราะรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญเราเสี้ยวเดียวมันสลึงเดียวอย่างที่ผมบอก มันสลึงเดียวอย่างที่ผมบอกมันไม่เต็มใบ นะมันไม่เป็นสากล มันไม่เป็นสากลบ้านเมืองมันจึงย่อยยับอับจนมันเดินต่อไม่ได้ยังไงล่ะครับพนะหัวเจ้าท่าน นี่คือมาเล่าให้ฟัง นะไปหาหมอตรวจซะ <laughs> ไปหาหมอตรวจซะ ด็อกเตอร์ทักษิณออกมาพูดหน่อยนี่เหตุ ทำให้ใจเต้นตึดๆใช่ไหมเสร็จแล้วนอนไม่หลับเปล่า พี่ยุทธนอนไม่หลับใช่ไหม แล้วเสร็จมันไอ้ห่ามันดูถูกกูนี่ว่ากูอยู่มา7 ปีกูเป็นประธานฝ่ายเศรษฐกิจหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจกูเก่งแล้ว มาสอนอะไรกู มึงเป็นผู้ร้ายโดนจับโดนหมายจับนู่นนี่นั่น อาจจะนึกอย่างนี้ แต่ทำไมเขาไปได้ทั่วโลกอะ ทั้งที่เราก็มีกฎหมาย จับผู้ร้ายข้ามแดน จากประเทศจีนก็มีญี่ปุ่นก็มีสหรัฐอเมริกาก็มีอังกฤษก็มี เขาให้เขาจับส่งแต่เขาไม่จับ เพราะเขารู้ว่าโดนกลั่นแกล้งจากการเมืองยังไงล่ะ นี่เขาไปได้ทั่วโลก แต่พลเอกประยุทธ์ไปได้ทั่วโลกไหมวันนี้ ยึดอำนาจมาเนี่ยถือปืนยึดไปทั่วโลกไหม เมืองจีน พวกเร็วกลางไม่เป็นไรออสเตรเลียเขาปูพรมแดงเชิญไหม ในยุโรป ถ้าไม่มีงานราชการเขาไม่เชิญไปขอวีซ่าจะผ่านไหม นี่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แต่ที่เป็นห่วงก็คืออย่างที่หมอบอกว่า อย่างน้อยควรจะตรวจซะบ้าง เราไม่รู้เราเป็นอะไรแต่ต้องควรจะตรวจ ครับ นะถ้ามันเป็นจริงๆจะได้ปรับปรุงมันหายง่ายนั่งสมาธินั่งก็เดี๋ยวก็หายแล้วทำจิตใจให้สงบ ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน นี่ฟุ้งซ่านแล้วนะครับ ผมดูแล้วฟุ้งซ่านแล้ว เอาก็เอามาเล่าให้ฟัง เอามาเล่าให้ฟังสะท้อนปัญหาให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ยังไงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรายการบุญรวีตีข่าวกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งว่ากันไปลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ